คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร สิบล่างนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ สถิติย้อนหลังมาทำให้ดูวันนี้นะครับ มาให้ดูวันนี้นะครับ ทั้งหมด สิบแปด งวดนะครับ สิบแปด งวด ก็ให้ท่านผู้ชมนั้น ได้รับชมกันแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับมาดูการตั้งโจทย์ก่อนนะครับ ตั้งโจทย์ ก็ รางวัลที่หนึ่งก็ตั้งลงไป เลขท้ายสองตัวล่างตั้งลงไป สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่ง สามตัวหมุนครั้งที่สาม แล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สี่นะครับ ตั้งลงไปนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ก็ใช้หลักแสน หนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวก หลักสิบหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่ สองครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่ สองครั้ง แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวกสองแล้วก็บวกสองนะครับ บวกสองแล้วก็บวกสอง ก็จะได้สูตรนี้ก็จะได้เลขคี่แล้วก็เลขคู่นะครับ ถ้างวดไหนเป็นเลขคี่ก็จะเป็นเลขคี่หมดทั้งสามตัว งวดไหนเป็นเลขคู่ก็จะคู่หมดทั้งสามตัวนะครับ อ่ะมาดูงวดแรกนะครับ ผลการคำนวณได้สี่ หก แปดนะครับ สี่ หก แปด เพราะว่าผลการคำนวณ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่ สี่บวกสองก็ได้หก หกบวกสองก็ได้แปดนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ แปด ห้า นะครับ หลักสิบก็คือแปด ก็เข้าที่เลขแปด งวดต่อมา ได้แปดศูนย์สองออกศูนย์หกนะครับหลักสิบก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์งวดต่อมาได้ สี่หกแปดนะครับเป็นเลขคู่ออกแปดเจ็ดนะครับหลักสิบก็คือแปดก็เข้าที่เลขแปด งวดต่อมานะครับได้ศูนย์สองสี่นะครับเป็นเลขคู่ออก สองศูนย์นะครับหลักสิบก็คือสอง งวดต่อมาได้ศูนย์สองสี่อีกนะครับก็เป็นเลขคู่ ออกศูนย์หกนะครับหลักสิบก็คือศูนย์ งวดต่อมา ได้ห้าเจ็ดเก้านะครับเป็นเลขคี่นะครับออก เก้าหนึ่งนะครับหลักสิบก็คือ เก้าก็เข้าที่เลขเก้า งวดต่อมานะครับได้สองสี่หกนะครับก็เป็นเลขคู่ออกสองหกนะครับหลักสิบก็คือสอง งวดต่อมา ได้หนึ่งสามห้านะครับเป็นเลขคี่ ออกห้าศูนย์นะครับหลักสิบก็คือ ห้า งวดต่อมาได้สองสี่หกนะครับเป็นเลขคู่ออก หกสามนะครับหลักสิบก็คือหก งวดต่อมานะครับได้ เก้าหนึ่งสามนะครับเป็นเลขคี่นะครับ ออกสามหนึ่งนะครับ หลักสิบก็คือสาม งวดต่อมานะครับ ได้หนึ่งสามห้านะครับเป็นเลขคี่นะครับออก ห้าแปดนะครับหลักสิบก็คือห้า ก็เข้าที่เลขห้า นี้ก็ดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ออกเจ็ดเจ็ดนะครับหลักสิบก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมาได้ หกแปดศูนย์นะครับออกหก หนึ่งนะครับเป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อมาได้ แปดศูนย์สอง เป็นเลขคู่ออก แปดเจ็ด นะครับ หลักสิบก็คือ แปด งวดต่อมาได้ หนึ่งสามห้า นะครับ ออก สามเจ็ด นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมา ได้ ศูนย์สองสี่ เป็นเลขคู่นะครับ ออก สองสอง นะครับ หลักสิบ ก็คือ สอง อ่ะ ทีนี้มาดูงวดนี้กันว่าจะได้เลขอะไร เดี๋ยวมาคำนวณดูกันเลยนะครับ ห้า สอง เป็น สิบ ได้ ศูนย์ เก้า สอง สิบแปด ได้ แปด อ้าว ได้ สี่ ได้ หก ได้ หนึ่ง ได้ ห้า ได้ สอง ได้ ห้า ได้ เจ็ด อ่ะ สี่บวกหกเป็น สิบ สิบ บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกห้าเป็น สิบหก สิบหก บวกสองเป็น สิบแปด สิบแปด บวกห้าเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกเจ็ด ยี่สิบสาม บวกเจ็ด ก็เป็น สามสิบ สามสิบ บวกแปด ก็เป็น สามสิบแปด สามสิบแปด บวกห้า ก็เป็น สี่สิบสาม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สาม สาม นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ สี่บวกหกเป็น สิบ สิบ บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกห้าเป็น สิบหก สิบหก บวกสองเป็น สิบแปด สิบแปด บวกห้าเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกเจ็ด ก็เป็น สามสิบ สามสิบ บวกแปด เป็น สามสิบแปด สามสิบแปด บวกห้า ก็เป็น สี่สิบสาม โอเคนะครับ ได้ สาม สูตรนี้บวกสอง บวกสอง นะครับ ก็จะได้ สาม บวกสอง ก็ได้ ห้า ห้า บวกสอง ก็ได้ เจ็ด นะครับ เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน ธันวา หกแปด เอาละครับ ก็หลักสิบล่าง สาม ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นงวดที่ สิบแปด นะครับ ให้ท่านผู้ชม นำไปพิจารณาดูนะครับ ว่า ผลการคำนวณที่ได้หลักสิบ ล่าง สามตัวมาตัวก็คือ สาม ห้า เจ็ด นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ แล้วก็แคปเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ที่ผ่านมา ผลของการคำนวณถูกต้องหรือไม่นะครับ ที่ลุงเนียงได้ขีดปากกาสีแดงไว้ให้ท่านผู้ชม ลองไปทำเองได้นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สวัสดีครับ